ตอนที่ 14 หลี่ซินที่ยืนอยู่ข้างๆเต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็น เพราะหน้าหลานซูซึ่งเป็นเจ้าวิหารอัศวินสาขาเมืองเฮาเย่เป็นอัศวินปัตตภีโดยแท้ ซึ่งเป็นระดับที่ 5 ของอาชีพอัศวิน ในพันธมิตรแห่งวิหาร ก็ถือว่าเป็นผู้แข็งแกร่งที่หาได้ยาก แต่จดหมายฉบับเดียวกลับทำให้เขาซึ่งปกติเป็นคนสบายๆกลายเป็นคนสุภาพได้ขนาดนี้ ต้องมีเรื่องอะไรแน่ๆ แต่พอเธอพยายามจะเข้าไปดู หน้าหลานซูก็เก็บจดหมายและพยักหน้าให้หลงเฮ่าเฉิน ตามข้ามา เขาพูดพร้อมกับเดินออกไปจากห้อง หลงเฮ่าเฉินเดินตามหน้าหลานซูไปจนถึงชั้น 3 หลี่ซินที่เต็มไปด้วยความอยากรู้อยากเห็นก็ตามมาด้วย ชั้นหนึ่งของวิหารสาขาเมืองเฮาเย่ส่วนใหญ่ใช้สำหรับการต้อนรับ ชั้น 2 เป็นที่ทำงานสำหรับจัดการเรื่องต่างๆ ส่วนชั้น 3 เป็นสถานที่สำหรับการทดสอบโดยเฉพาะ ที่พักของอัศวินในวิหารจะอยู่ในส่วนที่เป็นบ้านพักทางด้านหลังของวิหาร ชั้น 3 เป็นโดมที่อยู่เหนือเพดานของห้องโถงชั้นหนึ่ง เมื่อเข้ามาที่นี่ หลงเฮ่าเฉินรู้สึกว่าอากาศมีความแปลกใหม่เล็กน้อย ชั้น 3 เป็นห้องโถงที่กว้างขวางมาก สูงถึง 5 เมตร และไม่มีการตกแต่งใดๆ รอบๆผนังมีสัญลักษณ์และลวดลายต่างๆ ที่ส่องแสงระยิบระยับ หน้าหลานซูเดินไปจนถึงกลางห้องโถงสำหรับการทดสอบ ก่อนจะหยุดลง แสงสีฟ้าอ่อนๆถูกปล่อยออกมาจากมือข้างขวาของเขา ทันใดนั้น เสาหินสีดำก็ปรากฏขึ้นจากพื้น ไม่สามารถบอกได้ว่ามันทำมาจากวัสดุอะไร หน้าหลานซูพูดกับหลงเฮ่าเฉินว่า เจ้ารู้ไหมว่าอาจารย์ของเจ้าให้เจ้ามาทำอะไรที่นี่ หลงเฮ่าเฉินส่ายหน้าและพูดว่า อาจารย์บอกว่าท่านจะเป็นคนบอกข้าเอง หน้าหลานซูพยักหน้าและพูดว่า ท่านซิงหวีให้เจ้ามาที่นี่เพื่อทำการทดสอบพลัง เพื่อเลื่อนระดับเป็นเตรียมอัศวิน เราจะเริ่มทดสอบกันเดี๋ยวนี้ เจ้าจงโจมตีเสาหินสีดำข้างหน้านี้เต็มกำลัง จากทิศทางใดก็ได้ เมื่อได้ยินคำว่าทดสอบเพื่อเป็นเตรียมอัศวิน หลี่ซินที่ยืนอยู่ข้างๆ คิดว่าตนเองฟังผิดไป หลงเฮ่าเฉินอายุเท่าไหร่กัน มากที่สุดก็แค่ 11 หรือ 12 ปีเท่านั้น หลี่ซินซึ่งได้รับการขนานนามว่าเป็นอัจฉริยะที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของวิหารเมืองเฮาเย่ ก็ผ่านการทดสอบเพื่อเป็นเตรียมอัศวินตอนอายุ 13 ปีเท่านั้น แต่ดูเหมือนหน้าหลานซูจะไม่ได้ล้อเล่น และจากน้ำเสียงของเขา อาจารย์ของหลงเฮ่าเฉินอาจจะมีระดับที่สูงกว่าเจ้าวิหารหน้าหลานซูใช่ไหมนะ อาจจะเป็นอัศวินระดับ 6 อัศวินแสงกล้าก็เป็นได้ พระเจ้า อัศวินแสงกล้า สามารถเป็นเจ้าวิหารหลักของวิหารพันธมิตรในเมืองหลวงได้เลยนะ แล้วทำไมเขาถึงส่งลูกศิษย์ของตนมาทดสอบที่วิหารสาขาเมืองเฮาเย่ล่ะ ขณะที่หลี่ซินเต็มไปด้วยความสงสัย หลงเฮ่าเฉินก็เริ่มลงมือแล้ว แสงสีดำวูบวาบเมื่อหลงเฮ่าเฉินดึงดาบเหล็กกล้าออกมา ทันทีที่ดาบยาวอยู่ในมือ อารมณ์ของเขาก็ดูเหมือนจะเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เด็กชายที่เคยดูขี้อายกลายเป็นคนเคร่งขรึมในทันที สายตาที่แน่วแน่ ร่างกายทั้งหมดยืนหยัดมั่นคงดั่งหินผา แผ่รัศมีอันน่าเกรงขามออกมาอย่างลึกลับ เขาไม่มีท่าทีของเด็กอายุ10 ปีอีกต่อไป เขาก้าวขาไปข้างหน้าและฟันลง โจมตีด้วยท่าพื้นฐานสองท่าของอัศวิน เสียงดาบเหล็กกล้าฟันลงบนเสาหินสีดำ แสงสีฟ้าอ่อนส่องออกมาจากผนังรอบๆห้องโถงสำหรับการทดสอบทันที หลังจากนั้นบนยอดเสาหินสีดำก็ปรากฏตัวเลขที่ชัดเจนขึ้นมา 107 พลังวิญญาณ 107 ไม่ว่าหน้าหลานสู้หรือหลี่ซิน ต่างก็อดที่จะเบิกตากว้างไม่ได้ พลังวิญญาณ 107 หมายถึงการทะลวงเข้าสู่อาชีพอัศวินระดับที่2 แม้ 107 จะเป็นขั้นที่1ของระดับที่2 แต่มันก็ยังเป็นระดับที่2อยู่ดี และที่สำคัญก็คือ อย่าลืมว่าหลงเฮ่าเฉินไม่ได้ใช้ทักษะเสริมใดๆเลยในการทดสอบครั้งนี้ เป็นเพียงการฟันลงไปตรงๆเท่านั้น ไม่เพียงแต่พวกเขา แม้แต่หลงเฮ่าเฉินเองก็ตกใจเช่นกัน พลังวิญญาณของข้าอยู่ที่ 107 แล้วหรอ ตั้งแต่เขาทดสอบพลังวิญญาณได้ 25 ที่วิหารโอดิน นี่เป็นครั้งแรกที่เขาได้ทำการทดสอบอีกครั้ง และไม่เคยคาดคิดเลยว่าจะได้ผลลัพธ์เช่นนี้ เพียงปีเดียว พลังวิญญาณของเขาก็เพิ่มขึ้นจนถึงระดับนี้ได้ ตอนนี้เขากลายเป็นเตรียมอัศวินแล้ว ความรู้สึกตื่นเต้นแผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขา ในขณะนี้หลงเฮ่าเฉินรู้สึกว่าความพยายามทั้งหมดตลอด1 ปีที่ผ่านมานั้นคุ้มค่า การเติมพลังวิญญาณจาก 25 เป็น100 กว่าได้ภายใน1 ปี แม้จะไม่สามารถพูดได้ว่าเรื่องนี้ไม่เคยเกิดขึ้นในทวีปศักดิ์สิทธิ์ แต่มันก็สามารถเรียกได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์เช่นกัน หลงเฮ่าเฉินพยายามอย่างมากด้วยตัวเขาเอง แต่การแช่ในน้ำพุร้อนยาสมุนไพรที่ซิงหวีให้ทุกวัน รวมถึงการที่เส้นลมปราณในร่างกายของเขาถูกเปิด โดยผู้แข็งแกร่งจากวิหารนักฆ่า ก็มีบทบาทสำคัญเช่นกัน หากไม่มีการแช่น้ำพุร้อนสมุนไพรทุกวัน หลงเฮ่าเฉินคงไม่สามารถฝึกฝนได้อย่างต่อเนื่อง การหมดสติในแต่ละครั้งอาจจะต้องพักฟื้นนานมากกว่า1 สัปดาห์ เวลา1 ปีที่ผ่านมาทำให้เขามีพื้นฐานทางร่างกายที่แข็งแกร่ง สายตาของหน้าหลานซูค่อยๆกลับมาเป็นปกติ และเมื่อเขามองไปที่หลงเฮ่าเฉิน สายตาของเขาก็เปลี่ยนไป ราวกับมองเห็นสมบัติล้ำค่า ใบหน้ากลมๆของเขาเผยให้เห็นแววเอาอกเอาใจ เจ้าชื่อหลงเฮ่าเฉินใช่ไหม ปีนี้เจ้าอายุเท่าไหร่ หลงเฮ่าเฉินตอบโดยไม่คิด 10 ปีครับ หน้าหลานซูและหลี่ซินสูดหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง เตรียมอัศวินอายุ10 ปี นี่ไม่สามารถเรียกว่าอัจฉริยะได้แล้ว ควรจะเรียกว่าอัจฉริยะที่อยู่เหนืออัจฉริยะ ท่านเจ้าวิหารหน้าหลาน ข้าสอบผ่านแล้วหรือยังครับ หลงเฮ่าเฉินถามขึ้น หน้าหลานสู้ตอบว่า ดูเหมือนจะเป็นเช่นนั้น ตามขั้นตอนทั่วๆไปอะนะ การทดสอบเตรียมอัศวิน หากพลังวิญญาณถึงเกณฑ์ก็ถือว่าผ่าน แต่ในจดหมายของอาจารย์ของเจ้ากลับกล่าวว่า เจ้าต้องท้าทายอัศวินคนหนึ่ง และต้องสามารถต้านทานการโจมตีจากคนคนนั้น ได้นานอย่างน้อย 15 นาที มิฉะนั้นจะถือว่าสอบไม่ผ่าน สำหรับข้อกำหนดนี้ นาหลานสู้รู้สึกว่ามันเข้มงวดเกินไป แม้แต่ผู้ที่เป็นเตรียมอัศวินขั้น 5 ยังอาจจะไม่สามารถทนการโจมตีของอัศวินได้นานถึง 15 นาที แล้วนับประสาอะไรกับหลงเฮ่าเฉินที่เพิ่งจะเข้าสู่ระดับเตรียมอัศวิน ตกลงครับ งั้นได้โปรดเลือกอัศวินคนหนึ่งให้ข้าได้ไหม หลงเฮ่าเฉินพูดพร้อมกับดึงดาบเหล็กกล้าอีกเล่มออกมาจากมือซ้าย ข้าเอง ข้าเอง หลี่ซินตอบรับอย่างไม่ลังเลเลยสักนิด เด็กชายที่หน้าตาน่ารักคนนี้ทำให้เธอรู้สึกอยากรู้มาก ว่าเตรียมอัศวินที่อายุ10 ปี มันจะเป็นยังไง เธอต้องการทดสอบความสามารถในการต่อสู้ของอัศวินน้อยคนนี้ ว่าจะมีพลังการต่อสู้มากแค่ไหน หน้าหลานสู้เหลือบมองไปที่หลี่ซินแล้วพยักหน้า ระวังหน่อยนะ หลี่ซินยิ้มและพูดว่า ไม่ต้องห่วงหรอกค่ะท่านลุงหน้าหลาน ข้าไม่ทำเขาบาดเจ็บหรอก เขาเพิ่งกลายเป็นน้องชายของข้าเองนะ ขณะที่พูด หลี่ซินก็ดึงดาบคู่จากด้านหลังออกมา เมื่อเทียบกับดาบเหล็กกล้าเรียบง่ายในมือของหลงเฮ่าเฉิน ดาบคู่ของเธอดูหรูหรากว่ามาก ใบดาบเปล่งแสงสีทองอ่อนๆ ยาว3 ฟุต 2 นิ้ว มีอักขระสลักไว้ที่ตัวดาบ เปล่งพลังศักดิ์สิทธิ์อย่างเข้มข้นออกมา หลี่ซินที่ถือดาบคู่จ้องมองหลงเฮ่าเฉินอย่างตกตะลึง เพราะเมื่อเขาจับอาวุธไว้ในมือ ออร่าของเขาก็เปลี่ยนไปอย่างชัดเจน จากเด็กชายขี้อายกลายเป็นคนแข็งขรึมและดุดัน แรงกดดันที่เขาแผ่ออกมานั้นส่งผลกระทบต่อเธอเล็กน้อย หน้าหลานสู้ถอยออกไป 2-3 ก้าวและพูดเสียงเข้มว่า เริ่มได้ เขาทำหน้าที่เป็นผู้ตัดสินข้างสนาม เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่ปล่อยให้ทั้งสองคนทำร้ายกันเอง พี่สาวได้โปรดชี้แนะด้วย